ครับ สวัสดีครับ ก็เพิ่งกลับจากทะเลครับ นี่เขามาเบิ่งหน้างานครับ เริ่มก่อแล้วครับห้องน้ำ ค่ำแล้วครับฮ้อนแฮงครับมื้อนี้ เทิงแดดเทิงฮ้อนมื้อนี้ หลังคาฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่โทรว่าหลังคา ครับก่อก็สิแล้วแล้วครับ ครับ แอ้มเชื้อราครับ ตัวนี้ก็แล้วเบิดแล้วครับ เหลือแต่แอ้มเชื้อรา สั่งเชื้อรา ปูกับปูแผ่นนี้แหละครับ แผ่นสมาร์ทบอร์ดพื้นสำเร็จครับ 2 มิล โอ้ 2 เส้นครับ 2 เส้น เอา ใกล้เห็นความจริงแล้วครับ ข้างนอกก็สิเป็นไม้เทียมครับ ไม้เทียม ข้างนอกไม้เทียม ราว ครับ ห้องระเบียงครับตัวนี้ ครับ ใกล้ละ เนาะ ใกล้ถึงความสำเร็จแล้วครับ พอก็สิฉาบ ได้เอ็นข้าง เอาใกล้แล้วครับ ต่างกับเป็นบานสำเร็จครับ บานสำเร็จ เมตรคูณเมตร 10 ซื้อนำท้องตลาดทั่วไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ใส่หน้าต่างเงินครับ เอาใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว มื้อนี้ก็สิมาคำนวณเบิ่งของครับ เชื้อราใส่หลายปานใดบุ เชื้อราแน่ ฝ้าไม้ระแนงแน่ เป็นฝ้าระแนงครับ 3 นิ้ว ข้างบน ก็อยากต่ำแน่อยู่ครับ บานมาต่ำจักสิเฮ็ดจั่งใด พอบ่ละอิฐลุง ฮะ อิฐก็เบิดแล้วครับ ขนาดสั่งไว้บักหลายหนึ่ง เพื่อไว้จะไปใส่เบิดบุ อิฐก็ได้ ฮะ <laughs> เออ อิฐบ่พอครับ เดี๋ยวสิได้ไล่เบิ่งครับ สิขาดเท่าใด ขาดก็สิบ่หลายดอกคือ ขาดอยู่พอ 100 ก้อนบ่ บ่พอดอกคือ เอาครับ อันใดก็บ่ทันแล้วครับ เหลือราว เอา จบทริปจากทะเลก็หน้าดำเข้มเครียดเบิดแล้วครับ โอ้ย ไปอยู่ทะเล 3 คืนพุ้นครับ บ่าวอิด โพดแฮง เอา ใกล้แล้วครับ แบบข้างล่างก็บ่ได้ถอดอยู่ครับ เอา นี่นะครับ ชีวิตมุมอีกมุมหนึ่งของบ่าวอิดครับ ก็เฮ็ดงานก่อสร้างนี่แหละครับ พอได้อยู่ พอได้อยาก พอได้กิน ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามบ่าวอิดด้วยนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ